อัตลักษณ์ไทยก็คือการรำที่ฟ้อนรำที่สวยงามมากเลยเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งห้า ห้าท่านนะครับห้าคนนะครับไปรำบนเวทีหลังจากที่พี่ๆแม่ๆนะครับรำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ นางรำครับหิวไหมครับ หิวไหมครับ โอ้ยเรามีงานใหญ่อีกวันหนึ่งนะครับ ผมต้องเรียนทุกท่านนะครับว่าผมขออนุญาตแม่แม่ แม่แขกเข้าเรียนคุณนี่นะครับทุกท่านเลยครับว่า คุณลมคุณสัตพรนะครับวันที่สี่ผมเชิญทุกท่านวันที่สี่ตุลาครับ ยี่สี่วันที่สี่ตุลาผมมีงานใหญ่ครับแล้วก็จัดที่วัดหนองหอยอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับใช้นางรำสองร้อยชีวิตครับวันนั้นแล้วก็จะขอชื่อจริงสกุลจริงเพื่อออกเกียรติบัตรขอบคุณท่านนะครับแล้วก็จะให้น้องฉลองเป็นผู้ประสานงานนะครับก็ต้องฝากทุกท่านด้วยครับอยากจะให้ทุกท่านเองได้มีส่วนร่วมกับการวันเกิดหลวงพ่อคูณวันที่สี่ตุลาคม เราจะสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่สูงเก้าเมตรครับที่วัดหนองหอยซึ่งหลวงปู่หลวงพ่อคูณเคยไปนะครับเดี๋ยวนางรำทุกท่านก็จะได้ไปร่วมกันที่นั่นครับ สำหรับเกียรติบัตรนั้นนะครับผมจะได้นำเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้ลงนามครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับด้านบน เกือบเรียบร้อยหรือยังครับ เดี๋ยวรอที่ทาง คุณแอดคุณชัดชัยครับอยู่ไหนครับ คุณชัดชัยคำพระอุครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง วันนี้ต้องเปิดเผยตัวอย่างเป็นทางการ คุณชัดชัยคำพระอุครับ เยาวชนคนรุ่นใหม่ครับที่จะ มารับการถ่ายทอดต่อครับกับกิจกรรมวันนี้ครับเพื่อการแสดงออกซึ่งวันนี้ความสำเร็จได้คุณชัดชัยได้แสดงนะครับความสามารถตนเองอย่างรอบด้านกับการนะครับเตรียมงานทั้งหมดบอกเหนื่อยมากๆเลยในชีวิตครับชีวิตเหนื่อยมากเลยพอมารับงานครั้งแรกเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราทำวันนี้ถ้าสำเร็จงานหน้านี่ นะครับสบายสบายผมเองก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับคนนี้เป็นคนรุ่นใหม่ที่ถือว่าเป็นผู้ที่มีความตั้งใจนะครับที่จะ ทำกิจกรรมตรงนี้ครับ
รอประธานแป๊บนึงสงสารคนไม่ตากแดดอ่ะ สงสารมากเลย ต้องรอประธานเหรอ นี่กล้องใครกล้องกล้องนี้ใช่ไหม การที่ตั้งกล้องแบบนี้ตัวเองจะใหญ่
วันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตนำรายนามนะครับบริษัทห้างร้านนะครับที่ท่านมีใจบุญใจกุศลครับที่จะมอบทุนการศึกษา
ต้องถอยมาหน่อยหนึ่งตัวเองจะไม่อ้วน นี่ต้องถอยมาค่ะ อันนี้อัดใช่ไหมเออัด
สนับสนุนการศึกษาครับนำโดยนะครับรายนามดังต่อไปนี้ครับปั๊มน้ำมันช่อทอง
อัดยัง ตัวเลขอยู่ไหนอ่ะ